สวัสดีครับแฟนๆ ShakeHoon ครับวันนี้เจมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับและแน่นอนว่าคำถามแรกคือว่ามาทำอะไรที่เชียงใหม่เพราะว่าที่นี่คืออีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของบริษัท ORNSIRI โฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือ ORN ORNSIRI นั่นเองนะฮะ ว่าพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็พื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็เป็นพื้นที่การทำธุรกิจหลักของทาง ORNSIRI นะฮะ วันนี้เอง ORNSIRI ได้พาสื่อมวลชนพาพวกเราเนี่ย มาเปิดตัวโครงการใหม่ที่เขาเตรียมความพร้อมและว่าปีนี้ปี 68 เนี่ย จะทำอีกทั้งหมด 3 โครงการด้วยกันทั้งแนวราบคอนโดมิเนียมคอมมูนิตี้มอลล์และอีกอันหนึ่งก็คือโรงเรียนนานาชาติครับความน่าสนใจของคลิปนี้เนี่ยมีอยู่เยอะเลยครับเพราะว่าทั้ง 3 โครงการ ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะมูลค่าประมาณ 2,100 กว่าล้านบาทยังไม่รวมในเรื่องของโรงเรียนนานาชาติ Mill Hill International School ที่เราอยู่ที่นี่เนี่ยฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับทางผู้บริหารกันดีกว่าครับ
ก็ปี 2568 นะครับ เราจะมีเปิดโครงการทั้งหมด2โครงการ เมื่อกี้ก็มีจริงๆเรียกว่า3ก็ได้มีโครงการย่อยอีกโครงการหนึ่งก็คือเป็น The Backyard ซึ่งเป็นCommunity Mall นะครับ แล้วก็มี THE ASTRA นะครับ ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียม แล้วก็มี HABITAT ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยว ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวระดับ Luxury ที่สุดของเราครับ
แนวโน้มอสังหาเนี่ยก็เชื่อว่าในส่วน segment ที่ต่ำกว่า 3 ล้านเนี่ยก็คงคล้ายๆสภาวะโดยรวมของประเทศนะครับก็ยังชะลอตัวลงเนื่องด้วยการระมัดระวังในการให้สินเชื่อของธนาคารพาณิชย์นะครับแต่ในส่วนกลุ่มระดับราคา 5-7 ล้านกับ 7-10 ล้านเนี่ยเราเชื่อว่ายังพอเติบโตได้นะครับยังมีความต้องการบ้านที่ มีความปลอดภัย มีขนาดที่ดีนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็กลุ่มเทรนด์ของการต้องการซื้อ ในชาวต่างชาติเนี่ยในลักษณะของบ้านที่มีราคาแพงเนี่ยกับคอนโดมิเนียมที่มีราคาแพงเนี่ยยังเห็น demand ชัดเจนอยู่เพราะฉะนั้น กลุ่มที่ยังจะไปได้ก็เชื่อว่าจะเป็นกลุ่ม segment กลางบนครับผม การลงทุนโรงเรียนนานาชาติเนี่ย เรารู้ว่า เทรนด์ของนักเรียนเนี่ยผู้ปกครองคือทุกวันนี้คนมีลูกน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องการส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกให้กับบุตรหลานเพราะฉะนั้นเทรนด์ในกรุงเทพก็จะเห็นได้ว่าโรงเรียนนานาชาติเนี่ยเปิดใหม่ค่อนข้างเยอะและแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็มี fulfill เนี่ยค่อนข้างเต็มได้เร็วนะครับในเชียงใหม่เช่นกันถามว่าธุรกิจนานาชาติเนี่ยมีเยอะไหมมีเยอะนะครับแต่ว่าสัดส่วนของนักเรียนนานาชาติในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจริงๆ เซว่าประมาณ1 ใน 3ของประเทศเนี่ย ของต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ในเชียงใหม่ทั้งหมดนะครับสัดส่วนเนี่ย market share เนี่ยประมาณสักนักเรียนทั้งหมดประมาณสัก 7-8 พันคนเนี่ยเป็นคนจีนประมาณสักครึ่งหนึ่งที่เหลือก็จะเป็นคนไทยกับชาติอื่นๆนะครับเรายังเห็นการเติบโตแนวโน้มในการเติบโตของการส่งบุตรหลานจากเมืองจีนมาเรียนเนี่ยยังเห็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับคนไทยก็เช่นกันนะครับในเมื่อมีลูกน้อยเนี่ยก็จะส่งสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกก็คือเชื่อว่าการศึกษานั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าการศึกษาหรือว่าธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้จะเติบโตไปได้แล้วก็เป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับอสังหาริมทรัพย์ในเมื่อส่งลูกมาเรียนเนี่ยแน่นอนคนต้องการซื้อบ้านใกล้โรงเรียนก็เป็นเทรนด์ที่กรุงเทพที่เห็นชัดเจนว่าบ้านที่อยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติเนี่ยขายดีนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับยอดขายของเราเนี่ยยอด presale เนี่ยทำได้มากกว่าเป้าหมายไว้ที่วางไว้เล็กน้อยนะครับเราทำได้ 2,400 กว่าล้านนะครับในสภาวะตลาดที่ไม่ดีเนี่ยแต่เรายังพอเติบโตได้เนี่ยเราก็เชื่อว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ของบ้านนะครับการเพิ่ม segment ในลักษณะของ segment ที่เป็นบ้านหรูมากขึ้นคอนโดมิเนียมหรูมากขึ้นเนี่ยก็จะตอบโจทย์กลุ่มต่างชาติแล้วก็กลุ่มกำลังซื้อที่ยังมีกำลังซื้อสูงอยู่เนี่ยเป็นทิศทางที่ถูกต้องนะครับเราก็เชื่อว่าปีนี้เนี่ย การที่เราปรับแผนต่างๆมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนดีไซน์กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยก็เชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้เราเติบโตได้ต่อเนื่องครับผม คนที่ซื้อบ้านเพื่อหวังจะได้ส่วนลดโรงเรียนเนี่ยจริงๆไม่ได้มีเยอะนะครับแต่คนที่ซื้อบ้านเพราะจะซื้อคุณภาพชีวิตให้ลูกเนี่ยว่าเดินทางสบายเดินทางใกล้ๆเนี่ยมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าคนเนี่ยส่งลูกสมัครเรียนเสร็จก็ถึงมาซื้อบ้านที่อยู่ใกล้ๆเพราะว่าเขาต้องการประหยัดเวลาในการเดินทางเนี่ยค่อนข้างมากนะครับจริงๆการที่เราหันมาพัฒนา โรงเรียนเนี่ยจริงๆโรงเรียนก็คืออสังหาริมทรัพย์รูปแบบหนึ่งนั่นแหละเพียงแต่ว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เรามองวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยจริงๆอสังหาริมทรัพย์มีหลายรูปแบบที่ใกล้เคียงกับบ้านจัดสรรกับคอนโดนะครับแต่เราเชื่อว่าโรงเรียนเนี่ย จะเป็นตัวผลักดันทำให้มี community เกิดขึ้นในโดยรอบของที่ดินที่เรามีอยู่นะครับการที่มีคนมาอยู่มีคนเข้าออกเนี่ยมันก็จะเกิดการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ได้นะครับแล้วก็จริงๆ valuation ของที่ดินดิบที่เรามีอยู่รวมถึงบ้านที่เราขายไปแล้วเนี่ยทุกวันนี้ลูกค้าที่ซื้อบ้านเราไปแล้วเนี่ยจากเดิมเนี่ยติดป้ายขายตอนนี้ก็เอาป้ายขายออกแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นปล่อยเช่าเราเห็นเลยว่าจริงๆสิ่งที่ได้ตามมาจากการทำโรงเรียนมันมีเยอะแล้วก็เราเชื่อว่า จะทำให้เรามีโอกาสในการขยายไปยังธุรกิจอื่นๆอีกต่อเนื่องได้ครับผม ถ้าเทียบในส่วนของค่าเทอมนะครับถ้าเทียบกรุงเทพเนี่ยน่าจะถูกกว่านะครับแต่ถ้าในเชิงเชียงใหม่กันเองเนี่ยก็ติดประมาณ top 3 ของค่าเทอมที่1 ใน 3ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ชื่อเสียงของโรงเรียนนะครับหลักสูตรของโรงเรียนสำคัญที่สุดผู้ปกครองเองเนี่ยเขาก็หวังว่าเฮ้ยที่ผ่านมาโรงเรียนนี้ส่งนักเรียนเป็นยังไงนักเรียนเรียนจบแล้วมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้คือปัจจัยหลักปัจจัยเสริมที่รองลงมาก็คือว่าสภาพแวดล้อมของโรงเรียน Facility ของโรงเรียนมีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นปัจจัยเสริมนะครับทั้งสองอย่างเนี้ยก็จะทำให้ผู้ปกครองเนี่ยเขาก็ต้องตัดสินใจเลือกว่าโรงเรียนไหนมีชื่อเสียงที่ดีมีความปลอดภัยในโรงเรียนมีส่วนกลางที่ดีเขาก็ถึงตัดสินใจส่งลูกบุตรหลานเข้าเรียนที่นั่น สัญญาเราเซ็นกับเขา60 ปีนะครับเราเป็นตัวแทนแต่เพียงผู้เดียวในการ จะเปิดโรงเรียนในประเทศไทยนะครับ จริงๆดูสัญญาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ commitment ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโรงเรียนแรกที่อยู่ต่างประเทศของเขานะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่กล้าเอาชื่อเสียงเขามาเสียแน่นอนนะครับส่วนที่2บอร์ดของโรงเรียนเนี่ย ตัวเขาเนี่ยส่งมา2โรงเรียนที่อังกฤษเนี่ยส่งมา2คนมาเป็น board seat ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเขา ต้องแน่นอนว่าคุณภาพในการสื่อในการสอนของที่นี่หลักสูตรของที่จะสอนที่เมืองไทยเนี่ยต้องคล้ายคลึงกันแล้วก็คุณภาพของนักเรียนเนี่ยต้องได้ตามเกณฑ์นะครับอย่างที่เรียนไปว่ามีนักเรียนสมัครมาเยอะแต่ถามว่าผ่านแค่ครึ่งเดียวเพราะอะไรก็เพราะว่าเขาควบคุมคุณภาพของนักเรียนเขาต้องการที่นักเรียนที่มีความรู้มีเกณฑ์สมวัยเข้าเรียนเท่านั้นเพราะฉะนั้น ถึงแม้จะดูว่าเป็น ลักษณะกึ่งแฟรนไชส์เนี่ยแต่ว่าเขาเอาชื่อเสียงเอาชื่อโรงเรียนเนี่ยเขามาเป็นชื่อโรงเรียนที่ประเทศไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นการลงทุนในระยะยาวของเขาเช่นกันครับผม เรารับได้มากที่สุดเนี่ยประมาณ150คนในปีแรกเพราะเราเปิดแค่8 ชั้นปีนะครับแล้วก็ได้ไม่เกินห้องละ20คนนะครับ สัดส่วนที่เราต้องการคาดหวังไว้ปีแรกเนี่ยประมาณสัก120คนนะครับค่าเทอมเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 400,000 จนถึงประมาณสัก 700,000 กว่าเอาเป็นว่าเฉลี่ยกลมๆประมาณสัก 500,000 คน 500,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับ เป้าที่เราวางไว้ประมาณสัก120คนเนี่ยก็เป็นค่าเทอมประมาณสัก60ล้านแต่เรียนตรงๆว่าปีแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีกำไรมากเพราะว่าเราใช้เงินลงทุนจำนวนมากแล้วก็บุคลากรเนี่ย คุณครูเนี่ยมีความสำคัญนะครับกำไรน่าจะเกิดประมาณปีที่2ปีที่3ครับที่มีจำนวนนักเรียนประมาณสักหลักประมาณสัก200คนก็จะเริ่มเห็นกำไรขึ้นมา จริงๆเป้าหมายปีแรกนะ120 คนอาจจะไม่มีกำไรนะครับปีที่2เนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้เรากำลังสร้างอีก4อาคารจากการที่รับเรียนได้มากที่สุด150 คนเนี่ยเราจะรับนักเรียนได้มากที่สุดตอนนั้นประมาณสัก400 คนนะครับ400 คนเนี่ยเราตั้งเป้ารับประมาณสัก300พอ300 คนเนี่ยตัวเลขรายได้ก็จะประมาณสัก150 ล้านเนี่ยก็ประมาณเกือบ 10% ของรายได้ปกติของบริษัทแล้วนะครับแต่จริงๆเป้าหมายระยะยาวเรามองรายได้ประจำประมาณสัก 20% นะครับก็จะเห็นออกดอกผลเนี่ยก็คงประมาณปี 6970 โครงการอสังหาริมทรัพย์ทั่วไปเนี่ยเราก็เชื่อว่ามันชะลอตัวนะครับแล้วก็มันอยู่ที่ผู้ประกอบการว่าจะปรับตัวอย่างไรนะครับผู้ประกอบการบางคนก็ไปทำโรงพยาบาลหรือทำ warehouse นะครับแต่เราเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทำโรงเรียนนานาชาติเนี้ยมันจะเป็น driver หลักให้การที่ธุรกิจเกี่ยวโยงอื่นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทั้งบ้านและคอนโดมิเนียมเนี่ยเติบโตได้ แล้วก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์โดยรอบของโรงเรียนได้นะครับก็เชื่อว่าจะเป็น driver หลักแล้วจะทำให้ตัวเลขเนี่ยมีการนัยยะเปลี่ยนแปลงสำคัญในปี 6970 ว่าจะมีสัดส่วนรายได้ประจำเนี่ยประมาณสัก 20% ของรายได้รวมครับผม